ก๋วยเตี๋ยวแห้งกระทะร้อนเจ้าแรกในไทยที่เตี๋ยวหมูรถตู้เนี่ยแหละครับก๋วยเตี๋ยวแห้งปกติธรรมดาที่ใส่ชามนะมันก็จะปกติทั่วไปแต่พอเสิร์ฟในกระทะร้อนเนี่ยนะกิเลสมาหมดอะรูปก็คือเอามาตั้งนี่แบบได้เลยหน้าตาดีรสที่ปรุงมาให้แล้วหนึ่งรอบจากปกติถ้าเกิดเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งธรรมดาก็จะไม่มีการปรุงกินนี่พอก๋วยเตี๋ยวกับน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยที่ปรุงมาเนี่ยสัมผัสกับความร้อนในกระทะร้อนเนี่ยมันก็จะดันกลิ่นและรสชาติของอาหารขึ้นมา 20-30% เสียงโหเสียงนี่ได้เลย มาเลยเหมาะกับการถ่ายวิดีโอไม่เหมาะกับการถ่ายรูปนะ ครับผมสวัสดีครับอาครับผมเจ้าของกิจการร้านเตี๋ยวหมูรถตู้ศรีนครินทร์59ครับผม เริ่มต้นจากเป็นช่างประจำโรงแรมแล้วก็มาช่วยกิจการทางบ้านของคุณแม่ก็คือขนมจีนน้ำยาแล้วหลังจากนั้นก็ไปบวชเป็นพระหลังจากสึกออกมาก็มีความคิดว่าอยากจะมีกิจการของตัวเองก็เลยเริ่มต้นจากก๋วยเตี๋ยวไก่หลังจากนั้นก็มีครอบครัวภรรยาท้องอยากให้ภรรยาดูแลคุณลูกอยู่ที่บ้านก็เลยเปลี่ยน product มาเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูซื้อรถตู้มาคันหนึ่งแล้วก็มาทำการ built-in เพื่อที่จะให้มันจบได้ในคนคนเดียวรถคันเดียวสามารถขนของทุกอย่างขึ้นไปอยู่บนรถตู้ได้ขนกลับบ้านได้จบ มีเมนูค่อนข้างหลากหลายนะครับก็เริ่มต้นจากก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับเป็น basic พื้นฐานทั่วไปใส่หมูสดใส่ตับใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่เลือดนะครับเลือดเราแยกอยู่ในหม้อไม่ได้ใส่ไปรวมในหม้อนะครับอันนี้ขายในราคา50 บาทแล้วก็ส่วนคุณลูกค้าที่ชอบทานหมูตุ๋นแบบเปื่อยๆติดเอ็นนิดนึงอันนี้ขอแนะนำเลยครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับของทางร้านเอาใช้ส่วนคั่วตับนะครับตุ๋นกับเตาถ่านประมาณ3ชั่วโมงนะครับผมเสิร์ฟให้ขออนุญาตขายในชาม60 บาทถ่านมันมีเสน่ห์นะค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่พิเศษนะกลิ่นจะดีกว่าแก๊สแน่นอน2ก็คืออย่างเตาถ่านเนี่ยเขาจะมีจุด high แล้วก็จุด peak ของเขามันก็จะทำให้หมูที่เราตุ๋นเนี่ยนุ่มกว่าการใช้เตาแก๊ส ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวแห้งกระทะร้อนเนี่ยที่เป็น signature ออกแบบมาเพื่อคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบร้อนๆเส้นน้อยๆหมูตุ้มๆจะใส่หมูสดใส่ตับใส่ลูกชิ้นใส่หมูตุ๋นนะแล้วก็มีไข่ลวกเป็นท็อปปิ้งปรุงรสให้หนึ่งรอบรสชาติก็จะเผ็ดๆเปรี้ยวๆประมาณก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ใช่ผัดไทยก็ไม่เชิงมีถั่วมีน้ำซุปมีมะนาวแยกให้กระทะร้อนนี่80 บาทครับผมต่อจาก signature ขึ้นมาก็จะเป็นเมนูพิเศษตามใจพ่อครัวครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนหนึ่งเมนูไฮไลท์ของทางร้านเหมือนกันนะตาม concept นะตามสั่งไม่มีมีแต่ตามใจพ่อครัวก็อันนี้ขึ้นอยู่กับผมจะได้วัตถุดิบอะไรมาอย่างคุณลูกค้าสั่งว่าพี่เอาเมนูพิเศษตามใจพ่อครัวผมก็จะถามว่าทำเป็นข้าวทำเป็นเส้นทานเล่นๆแพ้อะไรไหมมีขีดจำกัดกับรสชาติอาหารประมาณไหนแล้วก็เสนอวัตถุดิบเสนอเมนูแล้วก็ราคาตามวัตถุดิบสำหรับคุณลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาทำธุระย่านศรีนครินทร์นะครับผมฝากด้วยนะครับกับเตี๋ยวหมูรถตู้นะครับศรีนครินทร์59 เข้ามาปากซอยนะครับผมเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์นะครับผมตั้งแต่8โมงเช้าจนถึงประมาณบ่าย3โมงนะครับผมสั่งจองสำรองที่นั่ง 064-935-0530 นะครับติดตามผลงานของผมได้ผ่านเพจเตี๋ยวหมูรถตู้นะครับผมเรื่องปากเรื่องท้องผมขออาสาอาครับเตี๋ยวหมูรถตู้